วันนี้ปาริดาจะทดลองหุงข้าวเหนียวด้วยหม้อไฟฟ้านะคะ ข้าวเหนียวสองถ้วย ตามด้วยน้ำเนี่ยก็สองถ้วยเพื่อที่จะซาวข้าวนะคะ ก็คนคนคนไปสักครู่ แล้วเทน้ำซาวข้าวกลับลงมาใส่ถ้วยเดิม ก็จะอยู่ประมาณถ้วยครึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำสะอาดเข้าไปใหม่นะคะ ถ้วยครึ่ง เหมือนเดิมที่เราเทรินออกมา จากการกะด้วยสายตาแล้วเนี่ย น้ำจะอยู่เหนือข้าวประมาณครึ่งเซนนิดๆนะคะ ครึ่งไปทางค่อนเซนนะแอบดูกันนะคะ ดูดูดีดูดี เดี๋ยวเราจะคนดูท่าทางจะใช้ได้อะแต่นิ่มไปหน่อย นิ่มไปหน่อย แต่คิดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเป็นเป็นข้าวเหนียวเก่าหรือข้าวเหนียวใหม่ด้วยนะ แต่ปาริดาเน้นสุกไง ก็เลยเหมือนกับว่าใส่น้ำเกินเกินไปนิดนึง อืม อีกอย่างหนึ่งมันอาจจะเป็นข้าวเหนียวใหม่ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ แต่แต่แน่ที่แน่ๆคือเราเอาสุกแล้วก็กินได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนแล้วก็ดงต่อสักครู่ อันนี้จะให้ดูข้าวเหนียวที่เราหุงด้วยหม้อหุงข้าวนะคะ เอ่อปาริดาว่ามันแฉะไปอะตามที่ตามที่ทำตามสูตรน่ะนะ แฉะไปอะนะ อาจจะเป็นข้าวเหนียวใหม่ หรือไม่เราก็อาจจะพลาดใส่น้ำเยอะไปนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นมีความเสี่ยง เสี่ยงแฉะหรือเสี่ยงดิบ ตามที่เคยทำคือแช่น้ำร้อน สิบ นาทีแล้วเอาไปนึ่งกับหวด หรือตะตะแกรงอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนั้นคือดีเลยดีเลยนะคะ ไม่เสี่ยง ถ้าใครมีข้าวจำกัดหรือไม่ก็อาจจะต้อนรับแขกแบบฉุกเฉิน เอาแบบแช่น้ำร้อน สิบ นาทีดีกว่าค่ะนะคะ อันนี้ยังเสี่ยงยังห่างไกลมีความเสี่ยงเยอะนะคะ ขอบคุณค่ะ Thanks so much.